เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Swarm Queen เจ้าราชินีเอเลี่ยน ยึดดาวยูโรปากันอีกเช่นเคยนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้ว เราก็เหมือนจะยึดดินแดนด้านบนนี่ได้จนครบ ซึ่งสำหรับในวันนี้ นี่จากโหมดคลาสสิกเราจะลองมาเล่นที่ภาพแบบการ์ตูนกันบ้างครับผม น่าจะน่ารักน่าสนใจกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็อุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ย challenge mode จะบอกว่าพี่ก็ผ่านแม่ด่านหนึ่งไปแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูความท้าทายพวกนี้ยังไม่จบ เพราะว่าตอนนี้นี่โหมด hard เราก็ยังไม่เคยได้ลองเล่นสักครั้งหนึ่ง ครั้งที่แล้วก่อนจบพี่เล่นเจ้า Blade Maggot Party แล้วก็ผ่านไปได้สองดาว เดี๋ยวเราลองมาเล่นแม่ด่านเก่าๆกันสักนิดหนึ่ง เรามีอุ้ยดาวทองอยู่สอง เล่นให้ผ่านระดับยากสุดจะได้รับดาวทองอุ้ยแต่ละ skill นี่น่าสนใจ ลองเล่นด่านที่หนึ่งแบบยากสุดดูสิลุย เลเวลที่หนึ่งครับผม คราวนี้โอ้โหยราชินีแสนน่ารัก ตอนนี้นี่โอ้โหสอนเล่นตั้งแต่ต้น เจ้า Blade Maggot จะมีลูกตาโผล่ผม Blade Maggot กำลังจะให้กำเนิด ออกไปเลยเพื่อนโอ้โห Blade Maggot เอ้ย มีดวงตาเอ้ย แต่ก่อนไม่มีนะเพื่อน เอ้ย เจอ minion ของฉันหน่อย อะไรล่ะเพื่อน ของแกมันกระจอก นี่เป็นแบบการ์ตูนนี่ โอ้โหเห็นอารมณ์มากกว่าเยอะ อืมดูการต่อสู้ของเจ้าพวกนี้ เฮ้ย โอ้โหเสียบ และนี่คราวนี้เป็นโหมดยากสุด เราก็ต้องตั้งใจเล่นกันนิดหนึ่ง โหมดยากสุด อุ้ย มีเจ้าตัวพ่นอุ้ย Spitter ครับผม อุ้ย รู้สึกเหมือนค่อนข้างจะเสียเปรียบ จะแพ้หรือเปล่าวะเนี่ย ดูสิเพื่อนมันเรียกออกมาเรื่อยๆครับผม <laughs> แล้วเราจะชนะมันยังไง โอ้โห ตอนนี้เฮือโอ้โห ยากสุดขนาดนี้เลยเหรอ เราอาจจะต้องไม่เปลี่ยนบางพลังออก นี่พิษอันนี้ใช้ไม่ได้ครับผม เมื่อราชินีฝูงใดฝูงหนึ่งมีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้รับการโจมตีพิเศษ เอ้ย น่าลองใช้ดีไหมเนี่ย นี่ ลองใช้กันดูครับผม ครั้งนี้เราจะไม่ปล่อยแม่โอกาสในการเอาชนะ เราจะเข้าจู่โจมมันแบบ ไม่ทันตั้งตัว <laughs> สองดาวอุ้ย แม่ดาวทองซะด้วย นี่ไง เราก็จะเอาพวกนี้มาอัปเกรดพลัง โอ้โหแต่ว่ามีพลังอะไรกันบ้างเอ่ย ราชินีทั้งสองตัวจะได้รับน้ำหวานเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยต่อวิ ราชินีทั้งสองเริ่มต้นด้วย บวกหนึ่งไบโอนิวเคลียร์ แล้วก็ด้านบนนี้ ราชินีของคุณเฮ้ย สวมหมวกใบเล็กๆ นี่คือการอัปเกรดที่ดีที่สุด เฮ้ย อัปเกรดอะไรก็ไม่รู้ อยากจะเห็นตัวอื่นๆ ลองเล่นด่านที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นระดับ easy ก่อนละกัน มาละเพื่อน ราชินีแบบภาพการ์ตูนนะผม เฮ้ย ฉันไม่อยากจะคุยกับแกแล้วเพื่อน มา เดี๋ยวมาดูกันซิว่าตัวละครที่เราจะได้เจอ จะเป็นยังไงเอ่ย เอ้ยโอ้โห ใช้นิวเคลียร์รัวๆเจ้าตัวนี้ เป็นช่วงเวลาในการใช้เจ้า Harvester มันก็ยังไม่เรียกตัวอะไรออกมานะ ไม่งั้นมันจะโดนนิวเคลียร์ของตัวเอง เจ้า Blade Maggot เดี๋ยวเราก็จะต้อง อัปเกรดต่อไปเป็นเจ้า Sapper แล้วก็อัปเกรดนี้ Harvester ให้เป็นขั้นสอง ดูสิเพื่อน กระดองเริ่มจะแข็ง ต่อไปก็นี่ขั้นสามไป ดูสิ มาเลยเพื่อนโอ้ ไอ้เจ้าพวกนี้ เฮ้ยมันโดนแบบรังสีของตัวเอง <laughs> เราอัปเกรดไปเป็น Skitterbug เดี๋ยวจะต้องโดนแน่นอนเจ้าพวกนี้ แล้วก็ทางนี้อัพเป็น Mini Bomber ครับผม แล้วก็ยิงแก๊สใส่ก่อนอุ้ยจุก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  ตอนนี้มันเสียเลือดเรื่อยๆ อุ้ยโดนสารเคมีตกค้าง Skitterbug ออกมาเพื่อน แล้วก็เจ้า Mini Bomber อืมอัปเกรดไปโอ้ Skitterbug สามตา พร้อมจะออกมาลุยเจ้าพวกนี้ อัปเกรดเป็นเจ้า Stinger ครับผมนี่อย่างน้อยคราวนี้เราก็ขอสู้ให้ได้สักสองดาวแล้วกัน นี่ Stinger เออหน้าตาอย่างโหดตัวเหมือนจะเล็กกว่าเจ้า Skitterbug Mega Bomber สองตัวไหนดูสิโอ้โห หน้าตาอย่างเท่ครับผมนี่หย่อนระเบิดไปเลย เฮ้ยบรุมบรุม อืมสามลูกเราก็จะเอาเจ้าอืมตัวฮิวมาด้วยอืม Sapper เดี๋ยวจะอัพไปเป็นสาย แม่ราชินีโอ้โห ราชินีของเรากำลังโดนนะผมเอ้ยพ่นแก๊สหน่อยสิ อ่าโอ้โห ตายนี่เจ้าหอยทากอย่างน้อยนายก็ช่วย จู่โจมแล้วก็ฮิวเจ้าตัวระเบิดค่อยๆพ่นค่อยๆพ่น โอ้ กำจัดตัวบนท้องฟ้าได้อย่างยอดเยี่ยมสุดๆย้อนกลับแล้วก็ไปเป็นสายแทงละกันนะเพื่อนอุ้ยตัวพ่นมันออกมาแล้ว เรียก Sky Queen มาก่อนสองตัวเอ้ยออกมาเลยเพื่อนเจ้าแทงโอ้โห เฮ้ยหน้าตาน่ารักเดี๋ยวจะต้องอัปเกรดนี่โอ้โหตัวหนามอ่าพลังตัวหนามนี่จะเป็นยังไงเอ่ยพลังเจ้าตัวหนามออกมาเลยเพื่อนโอ้โห เฮ้ยเจ้าหนามสายฟ้าอย่าลืมตัวฮิวด้วย ตามด้วยเจ้าราชินีแห่งท้องฟ้าอุ้ยเจอแมงกระพรุน Sky Queen ไปถึงสี่ตัวห้าตัวแม่จะเอาอะไรมาเหลือเราอยู่รวมกันโคตรเยอะ ตัวทิ้งระเบิดมาแล้วเพื่อนแกเก่งมากเลยที่ชนะแคมเปญขอบคุณสำหรับการซื้อเกมจบไปซะ เออ ก็ยังได้ดาวเดียวอีก ขนาดเล่นแบบนี้ดาวสุดท้ายนี่จะเอาสามดาวบอกเลยว่าโคตรยากยังไม่ได้เห็นเจ้าหนอนกับตัวอื่นๆคราวนี้เดี๋ยวเราจะลองมาเล่น challenge กันบ้างครับผมเล่นอะไรกันดีเอ่ยแม่บอกเลย challenge แบบโหดๆนี่ค่อนข้างจะเยอะราชินีนี่เลือดหนึ่งดีไหมเอ่ยก็คือราชินีของเรามีพลังชีวิตแค่หนึ่งส่วนศัตรูมีพลังชีวิตปกติแต่ว่าไม่มีเจ้าเวอร์มี่ตัวตรงกลางใช่ไหมแล้วทำไมตัวเราถึงเลือดหนึ่งแต่ศัตรูไม่เลือดหนึ่งวะเนี่ย เฮ้ยยอดเลยแกมีเลือดแค่หนึ่ง ถึงฉันจะมีเลือดแค่หนึ่งแต่ฉันก็จะเอาชนะแกให้ได้ เดี๋ยวเราจะต้องมีพวก Spitter อะไรแบบนี้อาจจะเลื่อนให้กลายเป็นเจ้า Smart Bug Launcher ศัตรูก็ค่อนข้างจะโหดแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเจ้า Blade Maggot ออกมาเสริมกำลังกันอีกนี่ Smart Bug Launcher ออกมาก่อนสองตัว นี่แล้วก็เจ้า Blade Maggot นี่ค่อยๆยิงผึ้งต่อยผึ้งตอด นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยชึบ ยิงแก๊สใส่ เออแล้วก็ออกไปแทงจึ๊กจึ๊ก เอ้ยอย่าให้มันทำร้ายเจ้าหนอนของเรา เจ้าหนอนของเรานี่กำลังช่วยตอดได้อย่างยอดเยี่ยมอัปเกรด Smart Bug ดีเจ้าหนอนจู่โจมระยะไกลตามด้วย Harvester อุ้ยมันเริ่มพ่น นั่นแหละจิ้มจู่โจมจากอุ้ยระยะไกลอย่างกับ sniper ครับผม นี่ยิงแก๊สโบร ยอดเยี่ยม ค่อยๆค่อยๆนั่นแหละเจ้าผึ้ง ช่วยตอดช่วยตอดสายตอดนะผมโอเคอุ้ย นิวเคลียร์ จัดไปเพื่อนโอ้โหตายหมดเออแกเจอแน่ เฮ้ยบินเข้าไปชน โอ้โหแมงกระพรุนทั้งหลาย รวมกลุ่มกันนั่นแหละ จะต้องโดน นี่โอ้ยเข้าไประเบิดหลายตัวโอ้ยจะอัปเกรดทีนี่ก็เฮ้ยลำบากเฮ้ย มาแล้วเพื่อนโอ้โห ทำไมมันยากขนาดนี้ Infinity อันนี้ดีกว่าน้ำหวานไม่มีจำกัดศัตรูจะได้หัวใจและก็สมองเพิ่มมาอีกหนึ่งน้ำหวานไม่มีจำกัดจะสร้างอะไรก็ได้งั้นสิโอ้แป๊บเดียวมันก็เรียกเจ้าพวกนี้ออกมาแล้วล่ะเราก็รีบอัปเกรดกันเลยละกันมาตอนนี้เรียกเจ้า Skitterbug ออกมาก่อน อุ้ย รู้สึกว่าฝ่ายศัตรูก็ อืมลงทุนกับเจ้านี่เยอะจริงๆนี่ตอนนี้ Skitterbug ของเราก็ได้เปรียบศัตรูเพราะว่ามันยังเป็นแค่ Blade Maggot เล่นสายแมงกระพรุนกันด้วยครับผม อุ้ยถ้ามันอัพเจ้านี่เป็นราชินีนี่ลูกน้องมันจะออกมาเยอะสุดๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวัง โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หืมตอนนี้ เรากำลังโดนเจ้าพวกนี้ เฮ้ย จู่โจมกันโคตรเยอะ แม่แผนการของศัตรูนี่ท่าทางจะน่ากลัวนะเนี่ย โอ้ มันเริ่มมาแล้ว อัปเกรดเป็นราชินีแมงกระพรุน อ๋อ แต่เจ้าหนอนของเราก็กำลังจู่โจมภาคพื้นดินได้อย่างยอดเยี่ยม มา ตอนนี้สกายควีน เราจะปล่อยจำนวนเยอะๆ อืม ดูสิ โอ้ย นิวเคลียร์ไปก่อนละกัน บรึม แล้วก็เน้นเจ้าสกายควีน นี่ เพราะว่าลูกน้องนี่ ยิ่งมีเยอะยิ่งดีครับผม อ่า ส่วนเจ้านี่ อุ้ย มันใช้แก๊ส จู่โจมพวกด้านบน เราก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบอยู่ อุ้ย ยิงสกัดมัน อืม ข้างล่างเป็นหน้าที่ของเจ้าพวก อืม เจ้าพวกหนอน นั่นแหละ โอ้โห นิวเคลียร์ล้าง เอ้ย ทำลายไปแบบโคตรเยอะ เจ้านี่ เปลี่ยนครับผม ไม่เอาละ แม่ภาคพื้นดิน มีแค่เจ้าหนอนก็เพียงพอ เอ้า ตายแล้วเหรอ <laughs> โอ้ย สุดยอด การต่อสู้นี้ได้สองดาวครับผม เอาเป็นว่าสำหรับในครั้งนี้ เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะ แม่ไว้พี่จะต้องค่อยๆไปเล่นโหมดระดับ hard เพื่อทำการเก็บดาวทองมาอัปเกรดพลังพิเศษพวกนี้ หรือใครที่อยากจะดูการต่อสู้ระดับยากสุดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วย แต่ยากสุดนี่บอกเลยว่าไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋แม่เล่นผ่าน challenge สุดวุ่นวายคราวหน้ากันด้วย มีทั้งโหมด hard และยังมี challenge ที่อุ้ยผ่านโคตรยากกันอีก ใครที่มีข้อมูลวิธีการผ่าน challenge ก็คอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะ จะขอบคุณมากๆเลย ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ